สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะฮะงวดนี้เป็นงวดประจำวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 ฮะเลขเด่นตามภาพนะฮะเด่น 5 6 2 3 7 นะครับ จับชุด 3 ตัวนะฮะ752 753 652 นะครับเป็นตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ ส่วนชุดรองนะ663 563 466นะครับ ส่วนชุด2ตัวนะ52 53และ57นะครับ ส่วนชุดรองนะ63 62 63 67ครับ ต่อไปก็เลขท้าย2ตัวหน้านะงวดประจำวันจันทร์ที่7สิงหาคม2566นะครับ เลขเด่นนะฮะ90567นะครับ ชุด95 96 97 90นะครับ05 06 07แล้วก็01ตัวเน้นตัวเจาะนะ95 96 05และ06ครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้ผม พร้อมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ด้วยเพื่อรับข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ EP นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม